ค่ะวันนี้อยู่ที่ศูนย์บริการแพทย์แผนไทย 2 เทศบาลตำบลนาเยีย
เย่
จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วเจ๊หมวยเบิกบานวันนี้พกเต้ยศรีสุดามาด้วยนะคะ
ค่ะ ด้านหลังคือคุณหมอนะคะคุณหมอที่จะดูแลสุขภาพเรามา
ค่ะคุณหมอที่ ค่ะ
ด้านนี้นะคะ
นี่
ใช่ไหมอ่า
เออเชิญนะคะมาอีกรอบแล้วนะคะ อันนี้ไม่ใช่ชุดไม่ใช่ชุดอะไรชุดเราจะนวดนะคะ
เราพร้อมแล้วนะคะ
เราพร้อมนวดค่ะ เราพร้อมนวด
ชุดพร้อมห้องอยู่ทางนู้นนะคะ
ห้องอยู่ตรงโน้นสะอาดสะอ้านนะคะ
ห้องอยู่ทางนู้น ค่ะ เดี๋ยวจะไปดูต่อนะคะ เราขึ้นเตียงกันจะเป็นยังไง
จ้า เราขึ้นเตียง
อีกสักครู่ค่ะ
ไปถ่ายทำนี่นะคะ
ค่ะ
เชิญค่ะ วันนี้ไม่ไม่รู้ว่าเจ๊หมวยกับเต้ยศรีสุดานี่จะติดอกติดใจเหมือนครั้งที่แล้วหรือเปล่านะคะ เพราะว่าครั้งที่แล้วก็
อันนี้เราก็มาใช้บริการเนาะ
พาเต้ยมาเพราะว่า
โอ้
พาคุณเต้ยมาเพราะว่า
ทั้งเย็นทั้งหอมเลยนะคะเตียงสะอาด
หอมมาก นี่เธอ เราจะเราจะแนะนำนะคะ
โอ้ ไม่น่าละหอมจัง เขามีหม้ออบสมุนไพรอยู่ด้านใน
นี่เธอ
ปักลูกประคบ
หอมมาก
ลูกประคบกลิ่นขมิ้น หอมขมิ้นอย่างแรงเลยค่ะ
หอมจริงๆนะคะ
น่าจะมีทั้งขมิ้นไพรสะอาดค่ะ
แล้วก็นี่ก็คือ สะอาดมาก
ลักษณะ นี้นะคะ สะอาดค่ะ
อืม
ผ้าม่าน ให้เราอบอุ่นแล้วก็หลับนอนอย่างสบายในการนวดนะคะ เดี๋ยวคุณหมอจะมาอีกคนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่านะคะ เราจองคิวไว้สองท่านก็ต้อนรับสองท่านพอดีนะคะเตียงนวดที่สองอันนี้ก็เตียงนวดที่หนึ่งค่ะเจ๊หมวยพร้อมแล้วนะคะ
อืม เต้ยไปถ่ายภาพนิ่งให้ป๋าดูซิแต่ป๋าก็ถาม
เดี๋ยว นะคะกำลังนวดนะคะกำลังนี่ค่ะไล่จากขามาก่อนนะคะ คุณหมอกำลังดูแลอยู่ค่ะ คุณหมอกำลังดูแลอยู่นะคะ เดี๋ยวทางฝั่งของเจ๊หมวยรออีกสักครู่นะคะ
พอดีเป็นนักข่าวค่ะโปรโมทให้บ้านเรา
ขออนุญาต ขออนุญาตถ่ายภาพคุณหมอระหว่างการทำหัตถการนะคะ
นี่
ครับ
การนวดเพื่อสุขภาพ นอน
สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดี
นอนหงายถูกต้องเนาะ
ผมเป็นนักศึกษาฝึกงานนะครับในวันนี้ผม
ค่ะ
เป็นวันแรกที่ผมฝึกงานที่นี่ครับแม่
เอ้า มาเลยวันแรก วันแรกก็มานวดเจ๊หมวยแล้วอะ
ครับ
วันแรกมานวดเจ๊หมวยนะคะดารานักร้องทุกคนนะคะ
อันนี้แม่
เดี๋ยวจะเปิดหน้าคุณหมอข้างนอกนะคะ ตอนนี้คุณหมอทำหน้าที่อยู่
อ่า ศิลปินลูกทุ่งทั้งหลาย
อืม
อันนี้แม่ปวดตรงไหนครับ
ปวดหมดเลยลูก
คุณแม่คุณแม่ปวดหมองใดคะ
คุณแม่ปวดหมดเลยลูก
โอ
เป็นนวดผ่อนคลายให้ในจุดไหนไหมคะ
้ อันนี้นวดผ่อนคลาย
นวดนวดเลยนวดเลย
นวดผ่อนคลาย
มีจุดที่อยากดึงไหมครับ
มีมีมี
เป็นตรงไหน
เป็นมันจะเป็น
ข้อบ่าไหล่
ช่วงบ่ายครับ
ใช่ มันเหมือนเส้นมันจมจมอืม
เครียดจากการทำงาน
อืม เครียดไม่วันนั้นฉันไปแสดงหนังแล้วเขาจับฉันบูชายันวันนั้นแหละ
เออเขาแขวน
ฉันยังเจ็บไม่หายเลย
นะคะเรื่องศึกสองนาคราเนาะช่องห้า
เออโปรโปรโมทละครเราด้วยเลยในตัว
เออ
on air วันที่ยี่สิบสี่นะคะท่านผู้ชม
แขวนเธอบูชายัญใช่ไหมคะ
ใช่ฉากนั้นคือเล่นยากไม่มีใครกล้าเล่น
อ๋อ ค่ะค่ะ
แต่ฉันเล่นได้เพราะฉันแก่แล้วตายกันมาแล้วก็ไม่เป็นไร
โอ้โอ้ยมีแหงทางฝั่งดิฉันก็บึ้งอยู่ที่ต้นคอเนี่ยค่ะ โอ้ยมีแหงขออนุญาตปิดคลิปแล้วนะคะ พี่ๆน้องๆทั้งหลายเนาะ
อันนี้เธอ
เสร็จแล้วจะบอกว่าเป็นยังไง อุ่นๆค่ะ
ได้อยู่นะคะ
ทำให้เส้นคลายใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
จ้ะ
มีการประคบด้วยนะคะ ประคบร้อนของเจ๊หมวยก็ตึงเส้น
ค่ะ ก็ตอนนี้ก็นวดเสร็จแล้วนะคะ ก็มาบ้านทีไรนะคะ เราจะมานวดทุกครั้ง แล้วก็ไม่ได้มีที่นี่ที่เดียวใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะมีอีกที่หนึ่งอยู่ที่อ่าศูนย์บริการทางการแพทย์และสาธารณสุขเทศบาลตำบลนาเยียนะคะ
มีที่ไหนอีกคะ ค่ะ
เราจะให้เปิดให้บริการสองที่ ที่นี่จะเป็นอ่าศูนย์การแพทย์แผนไทยที่สองนะคะ
อืม อ๋อ มีที่หนึ่งที่สองนะคะ ที่สองนี่ติดอำเภอใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อยู่ติดอำเภอนาเยียนะคะ ท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าดาราศิลปินหรือเพื่อนหรือทุกคนที่ผ่านมาเชิญนะคะ เห็นเพื่อนๆเรามาวัดบ่อน้ำพระอินทร์เหนื่อยกันก็มานะคะ เราเห็นเพื่อนๆดารานักแสดงเรามาเยอะหลายท่านนะคะ แล้วก็วันนี้นวดแล้วนวดเสร็จแล้วอ่าให้ยายายานี่คือยาอะไร
เอะใจ เอะขออนุญาตค่ะ เอะใจก็คือมียาให้เราด้วยนะคะ
อืมอันนี้เป็นยาสมุนไพรครับเป็นยาสหัสธารากับยาเถาวัลย์เปรียงนะครับ
หัวยุ่งนิดนึง
ยาสหัสธาราแนะนำให้กินเอ่อยาทั้งสองตัวนี้จะแนะนำให้กินเมื่อมีอาการนะครับ
อืม
ถ้าไม่มีอาการก็แนะนำว่าคนไข้ไม่ไม่ควรที่จะรับประทานนะครั้บ
โอ ถ้ามีอาการค่อยรับประทานเนาะ
ใช่ครับ
อ่า
ขนาดรับประทานนะครับ
รับประทานเมื่อมีอาการปวด
ใช่
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ขนาดรับประทานของยาสหัสธารานะครับ จะรับประทานอยู่ที่สองแคปซูลครับ
สอง
เอ่อ
อืม
แคปซูล
ก่อนอาหารสามเวลานะครับ แต่ถ้าเป็นเถาวัลย์เปรียงก็สองแคปซูลเหมือนกันครับ แต่ว่าจะเป็นหลังอาหารนะครับ
ค่ะ นี่นะคะคุณหมอให้ยานะคะ
รับประทานเมื่อ หลังอาหารทันทีเมื่อรับประทานข้าวเสร็จแล้วก็กินยาเลย
ค่ะ
ครับ
ที่สำคัญไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ
ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ
ไม่มีค่ะ ไม่มีแล้วก็ทั้งนวดให้ประคบให้ทุกอย่างที่สำคัญ
อยู่ในสามสิบบาท
อยู่ใน
มี
ค่ะ
สามสิบบาทค่ะ
ยาด้วย
สามสิบบาทสบายทุกท่าค่ะ <laughs> มีทั้งมี
มีท่าไหนมั่ง
มีทั้งประคบด้วยนะคะแล้วก็เบาสบายตัวขึ้นด้วยนะคะ
อืม นี่สามสิบบาทสบายทุกท่า เต้ยศรีสุดา
เจ๊หมวยเบิกบานการันตีเลยนะคะที่ศูนย์บริการแพทย์แผนไทยสองอำเภอนาเยีย
การันตีค่ะ อ่ะ
จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย.
ย